ผมเห็นแสงจันทร์เพิ่งหลับไป ก็เลยไม่คิดจะปลุก ขอผมเอาสัมภาระไปฝากไว้ที่บ้านมานะเขาก่อนนะ เสร็จธุระแล้ว ผมจะมารับแสงจันทร์กลับกรุงเทพ รอผมก่อนนะครับ รัก จากระวี
บังกะโลหมายเลข11นะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ระวี
เพิงครับ
อ้าวพี่ลิ้ม
ให้ผมไปส่งนะครับ
นี่รถพี่ลิ้มเหรอ
ใช่ครับครึ่งลกนะครับ ผมมีอะไรจะอวดเพิงด้วยครับ
มีอะไร
บอกตรงนี้ไม่ได้ละครับเพิงต้องไปด้วยกันกับผม ครึ่งลกนะครับ ระวังหัวนะครับ
จ้ะ
ป้าซื้อบ้านหลังนี้ให้ผม ผมจะไล่เป็นเจ้าของหลังเองแล้วนะ
อย่างนี้พี่ก็จะได้เป็นเท่าแก่แล้วสิ
ใช่ครับ ตรงนี้ ผมมีบ้าน มีร้านเป็นของตัวเองแล้ว ผมพร้อมจะมีครอบครัวแล้ว แต่งงานกับผมนะ แต่งงานกับผมนะครับ
ฉัน ไม่ได้คิดกับพี่ลิ้มแบบนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนครับ แต่ผมรักคุณนะครับ
ปล่อย ลิ้มปล่อย ฉันจะกลับบ้าน
ยังรอผู้ชายที่ชื่อละวีใช่ไหม
พี่พูดอะไร
ปีที่แล้วเธอไปรอมันมันก็ไม่ไล่ผมมา
พี่รู้ได้ยังไง
ผมตามไป
นี่พี่เป็นนักสืบหรือไงถึงเที่ยวตามฉันไปโน่นไปนี่ ฉันจะไปทำอะไรที่ไหนจะไปรอใครยังไง มันก็เป็นเรื่องของฉัน
แต่ผู้ชายคนนั้นมันลืมเธอไปแล้วนะ
พี่ไม่ต้องมายุ่ง
หรือไม่เธอก็อ่านนิยายมากเกินไปอ่ะชื่อเพิงก็ไม่ได้ชื่อจริงๆของเธอเธอชื่อแสงจันทร์ ชื่อเพิงมันชื่อนางเอกในนิยายอ่ะ
ฉันจะชื่อเพลิน หรือจะชื่อแสงจันทร์ มันก็เป็นเรื่องของฉัน พี่ไม่เกี่ยว คุณนายคะ หนูขอตัวไปก่อนนะคะ
ชุดของคุณนายคงสมรเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้างั้นจะไปไหนก็ไป มีอะไรอีกเหรอ
คือ หนูยังไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยค่ะ
จะเอาเงินอะไร
หนูไม่มีเงินใช้
ฉันมีข้าวให้เธอกิน3 มื้อ มีบ้านให้เธออยู่ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
แต่ หนูทำงานให้คุณนายมา2 ปีแล้วนะคะ
อ๋อ นี่ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธออยู่หรือไง
เปล่าค่ะ หนูแค่กำลังจะพูดถึงความยุติธรรม
ฉันไม่มีความยุติธรรมตรงไหน ไหนเธอพูดมาสิ ฉันไม่ยุติธรรมกับเธอตรงไหน
ถ้าคุณนายมาเป็นหนูแล้วทำงานโดยไม่มีเงินใช้ คุณนายจะ
อย่าริอาจเอาฉันไปเปรียบเทียบกับเธอเรามันต่างกันตั้งแต่เกิดแล้ว
แต่ทุกชีวิตที่เกิดมา มีค่าเท่ากันหมดไม่ใช่เหรอคะ
ตระกูลฉันเป็นใคร ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ออกไป
พี่มาทำไม
ผมไปบ้านคุณนายมา ผมไม่เคยเห็นคุณนายโกรธอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
ฉันแค่ขอความเป็นธรรม
แล้วตอนนี้เพิงจะไปพักอยู่ที่ไหน จะอยู่กินยังไง เพิงจะมานั่งคอยผู้ชายที่มังหลอกลวงเพิงอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ต้องมายุ่ง
รู้ไหม ตอนที่ป๊าป๊าผม จากเมืองจริงมาอยู่เมืองไทย ป๊าป๊าสัญญากับหม่าม้าว่า ถ้าป๊าป๊าตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ป๊าป๊าจะกลับมารับหม่าม้าไปอยู่ด้วย วัง หม่าม้าก็ไล่แต่รอ รอให้ป๊าป๊ากลับไปรับ แต่ป๊าป๊าก็ไม่ไล่กลับไป เพราะว่า พอป๊าป๊าถึงเมืองไทย ป๊าก็มีเมียใหม่แล้ว
แล้วพี่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังทำไม
ผมคิดว่าผู้ชายที่ชื่อลวี เขาก็เหมือนป๊าป๊าผมมาแหละ
พี่ระวีเป็นคนดี มีการศึกษา ไม่ใช่พวกเจ๊หอบเสื่อผืนหมอนใบอย่างป้าของพี่นี่
เพิงยังไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยอ่ะ กินข้าวก่อนนะ กินข้าว
พี่ทำแบบนี้ทำไม
ผมรักเพิง
เรียกฉันว่าแสงจันทร์ พี่พูดถูกแล้วล่ะ ฉันชื่อแสงจันทร์ ชื่อเพลิง